แล้วครับทุกคนมาแล้วครับ สามสอง หนึ่ง สวัสดีครับทุกคนเราจะพาทุกคนไปดู ทุเรียน คลองแสง ปิดจ็อบครับ ตอนนี้ชื่อว่าเพชรคลองแสงครับทุกคน เราจะดูเนื้อด้านในนะว่าเป็นอย่างไรบ้าง ฟับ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  มาแล้วครับมาแล้วครับ หล่นเมื่อเช้าเลยครับทุกคน ปึ๊บมาแล้วครับทุกคนมาแล้วครับ สามสอง หนึ่ง นี่ครับทุกคน เพชรคลองแสง เนื้อจะทองทอง นี่ครับ อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อร่อยเหรอ
อืม
ขอชิมนะครับ เนื้อกำลังดีครับทุกคน แกะดีดิ
อือหือ
เอามา นี่ ชิมก่อนนะครับผม อืมโอเค ชิมอะไรดิป่ะ
อืม
รสชาติเป็นยังไงบ้างครับเจ้าของสวน
เนื้อ กรอบ หวานมัน
อืม
เน้นไปทางรสมัน
เพชรคลองแสงทุกคน
เนี่ยฉีกออกเป็นชิ้น
เชียร์ไหมดิ
ๆหืม
ฉีกมาให้หน่อยดูให้ดูหน่อยครับ
เนี่ยมันจะไม่ เรากินเลย
<laughs> อร่อยทุกคน ปีหน้าเจอกันนะครับ เพชรคลองแสง โอเคครับเรามาชิมเพชรคลองแสงกันนะครับผม ไป <laughs> เนี่ยไป หวานหอมมันอร่อย ปีหน้าเจอกันครับ
เอาอีกเม็ดก็ได้อีกเม็ดก็ได้
<laughs>
ไม่แกะ นะแล้วมันเป็น แบบนี้
ว้าว
กิน
นี่ครับหล่นเช้าเช้าเพื่อนๆ หล่นปุ๊บกินปั๊บเลย นู่นปืนมากัน ร่อยไหมปืนเอ้ยปูน ร่อยไหมปืน โอเคครับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด ซับสไครบ์ หรือกดติดตามด้านล่างเลยนะครับผมหรือใครมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถสอบถามด้านล่างได้เลยนะครับผมใต้คอมเมนต์นะครับ โอเคนะครับลาไปก่อนสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับพ่อบ๊ายบายดิ บ๊ายบาย